เห็นชัดบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งมิถุนา
มื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์จะสรุปเลขให้ฟังเนาะค่ะเนาะผู้ใดอัน มีตัวใดแน่เนาะพ่ออุทิศ
บ่เรียกบ่
พอดีอาวอาวเพิ่นมาเที่ยวหาค่ะเพิ่นได้เลขน้ำปู
เอาเพิ่นไปอั่นเพิ่นไปหาปูหาศูนย์มาเพิ่นหาปูหาศูนย์มาเพิ่นได้เลขเพิ่นแล้วมาเว้าสู่ฟัง
ได้ตัวใดแน่จ้ะ
งวดงวดนี้เด้ออันเลขเลขมีเลขอันของไอ้ไอ้ปูปูบ้านยาเนี่ยปูหาเจ็ดเก้านี่ล่ะนี่ปูหาเจ็ดเก้านี่เพิ่นให้มานี่หาเจ็ดเก้าเพิ่นหาเก้าหาเจ็ด
ปูอันบ้านยาเนาะค่ะเนาะปูหาเจ็ดเก้างวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะ
นี่ล่ะปูบ้านยาปูหาเจ็ดเก้าเพิ่นเพิ่นเข้าได้เข้าสามตัวเลย
เขาทั้งสามตัวทั้งสองตัวจ้ะงวดที่แล้วเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้ นี่ล่ะจ้ะ
ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้า
เพิ่นฝันคือเก่าแม่นบ่พระอุเทศ
ฝันคือเก่าฝันว่ากำข้องูว่าซั่น
งูตัวเก่านั่นล่ะจ้ะ
อืมงูตัวเก่า
เลยลงมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เออนี่ล่ะลงนี่มือนี่สรุปเด้อละบาดนี่ก็มีเลขของ
ปูห้าศูนย์
เลขของปู
งวดนี้ตามปู่ 50มาอีกแล้วจ้ะ
ปูหาศูนย์เออนี่ล่ะนี่เด้อเลขปูหาศูนย์นี่ปูเพิ่นเพิ่นไปหามาเดี๋ยวนี้แล้วนี่แหละ
เอาเฮาไปเอามาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้น
เอาเพิ่นไปมาแล้ว เพิ่นเพิ่นฝันว่าอันอิหยังเกาะ
ปิงปิงจับขา
ปิงจับขาสั่น
ได้หนึ่งห้าแปด
ปิง เพิ่นเลยได้นี่ล่ะหนึ่งห้าแปดเลขปูหาศูนย์เนี่ยนี่หนึ่งห้าแปดนี่ครับเพิ่นห้าแปดแปดห้าหนึ่งห้า
ก็เลย
นี่ล่ะเพิ่นก็ให้มาจับคู่ให้พร้อม
จับ คู่มาให้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะเอาเราไปหามาเนาะปู่ว่าอั่นมาเอาไปลงให้แหน่ปู่อั่นปัญหาดวงเฮงอีก
นะ นะอืม เพิ่นว่าอั่นบอกสามตัวมันจังสิถือมันจังสิรวยซั่นเพิ่นว่าสองตัวมันบ่รวย
บอกสามตัวแล้วจังสิถูกหลายปู่ว่าเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางเด้อค่ะ หามัก
บ้านนี้เออบ้านนี้ก็มีเพิ่นว่าฝันฝันดีบ่เพิ่นว่าฝัน
เพิ่นฝันว่าจั่งใดก็จ้า
เออฝันดีอยู่ ฝันว่าปิงจับขาเพิ่นเพิ่นดึงออก มือก็ห้าปิงก็แปดว่าซั่น
อืม
ก็เลยเพิ่นเลยตีหนึ่ง
คันคันแม่นข่อยตีก็สิตีเป็นมือก็ห้าปิงตัวหนึ่งก็หนึ่งแหล้วห้าหนึ่งแหล้ว
แสดงว่าถูกแล้วจ้ะ
อันนี้ตีแล้วเด้
ก็จังว่าบ้านนี้ก็มีเลขไว้อีกบัดนี้เออ มีเลขจอมปลวกนี่เด้มีเลขจอมปลวกด้วยนี่ครับนี่
จำปลวกที่แม่พิมพ์ของทิศไปเลี้ยงหน้าเนาะค่ะเนาะ
อืม ไปเลี้ยงหน้ามื้อนั้นว่าเราให้ไก่ตัวไปเลี้ยงอยู่หน้า
ไปขอเพิ่น เราให้ใกล้โตจ้ะ
ได้เจ็ดสี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดสี่นี่ล่ะก็ข้างในนี่ล่ะเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่ล่ะ
ลองมือเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะ
ลองเบิ่ง คันถูกนี่เด้อเดี๋ยวสิได้ไปซื้อที่หม้องนี้แหละนี่หม้องไปเลี้ยงนี่คันโชคหวา
รางวัลที่หนึ่งแมันบ่
สิรางวัลที่หนึ่งตัวแต่ว่าลอตเตอรี่ไปหาแล้วมันบ่มีติล่ะ
สี่เจ็ดสี่
เออบ่มีเลยหาบ่ได้เลย
เอามีแล้ว เอามีเลขไผอีกจ้ะ
อันนี้ก็เลข เลขหัวหน้าวัดกับเลขกัน
เลขหัวหน้าวัดคนดวงเฮงเนาะคนขยันเนาะค่ะเนาะ
อืมคนถือเลขตลอดนี่ครับนี่
คนขยันคนดวงเฮง
หัวหน้าวัด กับพ่ออั่นพ่ออบตศิลป์
พออบต อบตศิลป์
คุณล่ะทั้งไอ้อำเภออะไรหยังล่ะ ดอนเคียง ดอนเคียงทั้งดอนเขือง
ดอนเขืองดอนเขียง
เพิ่นมีบ่อปลาหลายๆนั่นล่ะจ้าที่พ่ออุทิศแม่พิมพ์ไปถ่ายทำเนาะค่ะเนาะนี่
อืมมันมีบ่อปลาครับมอง มีศูนย์สี่หกห้าศูนย์ห้าแล้วก็สี่สาม
จ้ะ
อันนี้เพิ่นถือสุงวดได้อนี่ถือสุงวดอีหลีถือจนรวยถือลอตเตอรี่ถือใต้ดินถือลอตเตอรี่คิดกันหัวเลย
อืม ใช่ไหม
มานี่ก็มีเลข เลขเสียปุก
เสียบปุกล่าสุดเนาะค่ะเนาะเสียบปุกกับแม่คำปองเฮาจ้ะ
จะไหนวะ
เสียปุกแม่คำปอง บวกพออุทิศเข้าไปพร้อม
พ่ออุทิศกับเสียปุก
เข้ากันเลยงวดนี้
ตระกูลเดียวกันเด้อจ้าอันซื้อเลขตัวเดียวกันนี่ล่ะจ้าท่านผู้ชม
อืม เข้ากันเลยบาทนี้
เจ็ดหก
อันนี้ของเสียปุกนี่ อันนี้ของเสียปุก อันนี้ของเสียอุทิศนี่
จ้ะลองเบิ่งเนาะ
นี่ครับนี่
อ้าวกะหลาน
อันนี้ของอืมนี่แหละครับ ของของปุกเป็นแปดเจ็ดหกของพ่ออุทิศเป็นเก้าหกเจ็ด
อ่าลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
นี่อันนี้เลขแม่พิมพ์อันนี้ เลขแม่พิมพ์นี่หกสี่โอ้เก้าเก้าหกหกเก้าสี่เก้าเก้าสี่
อันนี้มาร่วมในทีมเดียวกันเด้อจ้ะนี่เด้อทีมท่าทอง
อืมทีมเดียวกันเลยนี่อะนี่ ทีมรวย
ทีมรวย <laughs> ทีมแม่คำปองเฮานี่แหละจ้ะคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะมีผู้ใดอีกจ้ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เปิดมึงเฮ็ด
เออ
ตัวว่าสามสายตัวนี้
มาแล้ว
อ๋อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สรุปให้ฟังเด้อค่ะ เด้อมักก็ซื้อลองเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
สี่สอง
นี่ล่ะจ้ะ มักก็ลองเบิ่งเนาะ
สองสอง
หนึ่งมิถุนาหกสี่บ่ายสามโมงสี่สิบรู้
ไม่อื่นดิ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆพ่ออุทิศแม่พิมพ์และอยากมีโชคมีหยังก็ติดตามมาให้อันท่านผู้ชมเบิ่งสิล่ะจ้าถือบ่ถือก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมาทาโศกหมานำกันจ้า
บ่บ่ผู้ม่วนนี่
ปูห้าเจ็ดเก้า
ฮะ
นี่ผู้เพิ่นถือสามตัวเด้อมั้งฮะโอ้ก็เพิ่นบอกอันนั้นได้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เต่ามานำมันปูนี่ เพิ่นได้เต่ามาลืมลืมลืมบอกตัวละ
เขียน ปูได้เต่าเนาะปูหาเจ็ดเก่าได้เต่า
อืมเพิ่นได้เต่ามา ไม่พิมพ์เขามาเลี้ยงกันล่างนี้จ้อย
แม่พิมพ์มาเลี้ยงได้สามมื้อลักหนี้จ่อย
มันได้เพิ่นได้ห้า
ทาแป้งเนาะ
ห้า สามห้านี่แหละครับ มันเป็นตัวเลขเต่า
ทาแป้งเห็น จึงคืงอยู่ปูว่าปัดสองตัวนำแหน่
ลืมบอก ถ้าสองตัวกับสามห้า
สามห้า เขียนเลยมันจับทาแป้งแล้วเห็นเลขว่าซั่นย่างข้ามทางงงวยงงวยอยู่
ไอ้เก่าหั่นบ่
เต่าปูหาเจ็ดเก่าเพิ่นเห็น
แล้วยามยามเขาอันนั้นเข้าใจบ่เขาสิเห็นได้ที่เราเว้าอยู่นี่
ค่ะนี่ล่ะจ้าเด้อเลขเนาะค่ะเนาะมีบ่หลายเจ้าดอกงวดนี้
มีสี่เจ้ามีสี่เจ้ามีสี่เจ้า กันเดียวกันอันเดียวกัน นี่ละอันผู้หาศูนย์
จอมปลวก
อันนี้ผู้อันจอมปลวกเรามักกับมักนี่ละมักเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่แหละเลข
สวัสดี นี่ล่ะค่ะ มีบ่หลายเจ้าดอกจ้ะมีอยู่สามเจ้า
อืมพระอุทิศบ่ได้ไปหาอันเนาะบ่ได้เป็น
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เอาหม้องเค็งๆเลยเนาะพระอุทิศเนาะ
เอาแตะหมองผู้เพิ่นถือ เออเอาแตะหมองเพิ่นถือ
จำผลถือก็เลขหัวหน้าวัดเฮานี่ล่ะ
มาเว้าสู่ฟัง เสียโปกนี่แหล้ว
หัวหน้าวัด เสียปุกหัวหน้าวัดนำปู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อช่องแม่น้อยพ่ออุทิศ แม่พิมพ์ในยามมีโชคสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะพ่ออุทิศเนาะมื้อนี้เราไปขายของอำเภอหนองหาน
มื้อนี้ไปอำเภอหนองหานครับ
ค่ะออกมาอุดหนุนซอยกันเด้อจ้าเด้อ
ที่เฮาเฮาเข้าตัวใดนี่บัด
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยรวยรวย.